เผยข้อมูลจากวงในวันที่อั้มกับไฮโซพกจบความสัมพันธ์ เรียกได้ว่าสำหรับซุปตาสาวอั้มพัชราภาและหวานใจไฮโซพกประธานวงพรประภา ที่กำลังถูกจับตาอย่างหนักว่ารักหรือเลิกหลังหลายคนสังเกตเห็นว่าเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ทั้งคู่ไม่ได้เขาน์ดาวน์ด้วยกัน ก่อนที่ฝ่ายชายได้ออกมายอมรับว่าได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้ว เกิดประเด็นชาวโซเชียลเปิดศึกกันในอินสตาแกรมของแมทภีรนีย์นางเอกดังที่โดนเชื่อมโยงกับประเด็นนี้หลังผู้จัดการของแมทออกมายอมรับว่าแมทได้จับมือกับไฮโซพกจริง แต่เป็นการทักทายตามประสาพี่น้องเท่านั้น และไม่ได้เป็นมือที่ 3 ของใคร ล่าสุดทางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ได้พูดถึงประเด็นที่อั้มพัชราภาและหวานใจไฮโซพกนั้นได้จบความสัมพันธ์กันไป ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่เป็นผู้ดำเนินรายการเผยถึงประเด็นนี้ว่าที่เขาบอกกันว่าไปเจอกันที่โคราช แต่จริงๆไม่ใช่เลย เจอกันในกรุงเทพผมบอกเลยว่าที่ผับแห่งหนึ่งในทองหล่อแถวๆนั้น ซึ่งในมุมของคุณอั้มเองจริงๆ ยุติความสัมพันธ์กับคุณพกมาตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2565 แล้ว ด้วยเรื่องของเหตุผลส่วนตัว เอาเป็นว่าจะต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสาวอั้มจะออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวว่าอย่างไร